มาดูกันต่อนะฮะนักเรียนสำหรับชนิดของคำต่อไปจบคำนามคำสรรพนามไปแล้วชนิดต่อไปนะลูกนะไม่ยากเลยเราเรียกว่าคำกริยานั่นเองนะฮะเด็กเนาะคำกริยาไม่อ่านว่ากิริยานะผิดเนาะคำกริยาเป็นคำที่ทำหน้าที่อะไรเอ่ยเป็นส่วนหลักสำคัญของประโยคเลยนั่นเองเนาะเป็นส่วนหลักของกริยาวลีนั่นเองซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันเป็นหัวใจของประโยคเลยนะฮะเด็กเนาะดังนั้นเนี่ยการจะแต่งประโยคได้ในแต่ละครั้งเนี่ยไม่สามารถขาดคำกริยาได้เลยเนาะถ้าขาดคำกริยาไปปุ๊บเนี่ยประโยคทำไมเอ่ยไม่ได้ใจความเลยนั่นเองเนาะคำกริยาเนี่ยแบ่งเป็น2ประเภทด้วยกันนะฮะเด็กเนาะง่ายมากๆเราแบ่งตามลักษณะของประโยคเลยค่ะเด็กอันแรกคือกริยาที่มีกรรมอีกอันนึงคือไม่มีกรรมง่ายไหมง่ายเนาะง่ายดังนั้นมาดูเลยลูกกริยาอันแรกเราเรียกว่าคำกริยา ที่มีหน่วยกรรม ก็คือมีกรรมมาตามท้ายนั่นแหละลูกมีกรรมมาตามท้ายเนาะโดยคำกริยาที่มีกรรมมาตามท้ายเราแบ่งเป็น2อันด้วยกันค่ะเด็กเนาะมีกรรมมาตามท้ายอันแรกเราเรียกว่าคำกริยาสกรรม กับอีกอันหนึ่งลูกเป็นคำกริยาที่มีกรรมมาตามท้ายเหมือนกันแต่มีกรรม2ตัวเอายกตัวอย่างประโยคก่อนเช่นพี่บอกว่าพี่ดิตีซื้อขนม พี่ดิตีซื้อขนมอันนี้มีกรรมกี่ตัวลูกพี่ดิตีเป็นประธานซื้อเป็นกริยาขนมถูกซื้อขนมเป็นกรรมแต่ถ้าพี่บอกว่าพี่ดิตีซื้อขนมน้องพี่ดิตีซื้อขนมน้อง มีกรรมกี่ตัวลูกพี่ดิตีเป็นประธาน ซื้อเป็นกริยา ขนมเป็นกรรมแล้วน้องเป็นอะไรลูกน้องก็เป็นกรรมนะคะแต่มันจะมีกรรมหนึ่งเป็นกรรมตรงและอีกกรรมหนึ่งเป็นกรรมรองดังนั้นกริยาประเภทนี้เราเรียกว่ากริยาทวิกรรมลูกทวิแปลว่าอะไรทวิแปลว่า2ทวิภพคือกี่ภพ2ภพนั่นเองเนาะดังนั้นกริยาสกรรมเนี่ยคือมีกรรมตัวเดียวพี่ดิตีกินข้าวอย่างนี้เนาะกำลังกินข้าวเลยนะฮะใช่มีกรรมตัวเดียวแต่ถ้ากริยาทวิกรรมคือมีกรรมกี่ตัวลูก2ตัวมีนาม2ตัวตามหลังโดยนามแรกเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นกรรมตรงส่วนนามอีกอันนึงทำหน้าที่เป็นกรรมรองนั่นเองส่วนใหญ่กรรมตรงมักเป็นของส่วนกรรมรองมักเป็นคนอ้าวกรรมตรงมักเป็นของส่วนกรรมรองมักเป็นคนนะฮะโอเคเนาะกรรมตรงเป็นของกรรมรองเป็นคนเช่นแม่เป็นประธานป้อนเป็นกริยาทวิกรรมป้อนอะไรป้อนข้าวข้าวเป็นกรรมตรงลูกก็คือทำไมเอ่ยกินข้าวที่แม่ป้อนลูกเป็นกรรมรองนั่นเองยากไหมไม่ยากเนาะหลักๆแล้วดูแค่ว่ามีกรรมหรือไม่มีกรรมจบแล้วอันนี้เป็นกริยาแบบแรกคือกริยาที่มีหน่วยกรรม อีกแบบหนึ่งลูกง่ายมากๆเราเรียกว่าคำกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมค่ะเด็กๆ สำหรับคำกริยาที่ไม่มีหน่วยกรรมนะลูกเนาะหลักๆแล้วเราแบ่งเป็น4ประเภทย่อยๆด้วยกันประเภทแรกเลยเราเรียกว่าอะไรเอ่ยไม่มีกรรมมาตามท้ายเนาะเราใช้อะไรมาเรียกลูกอะไรแปลว่าไม่ในภาษาบาลีสำนักกฤษอะไรแปลว่าไม่อะนั่นเองเนาะอันแรกเลยเรียกว่ากริยาอะกรรมอะแปลว่าไม่มีเป็นคำกริยาที่ไม่มีกรรมมาตามท้ายค่ะเด็กๆเช่นน้องๆหัวเราะมีกรรมไหมไม่มีพี่ติตีดีใจมีกรรมไหมลูกไม่มีนั่นเองเนาะเอาล่ะอันนี้ไม่ยากไม่มีกรรมมาต่อท้ายจัดเป็นกริยาอกรรมอีกอันหนึ่งลูกเราเรียกว่าคำกริยา คุณศัพท์นั่นเองเช่นคำว่าดีคำว่าสวยคำว่าว่องไวหลายคนเคยเรียนมาว่าเป็นคำวิเศษ ผิดนะลูกแอดคำเหล่านี้เป็นคำกริยาค่ะและแน่นอนข้อสอบ O-NET ใช้หลักนี้ออกค่ะและออกมาแล้วด้วยนะคะอันนี้เรียกว่าคำกริยาคุณศัพท์นะลูก คำกริยาคุณศัพท์เนี่ยเป็นคำกริยาที่ทำไมเอ่ยแสดงคุณสมบัติหรือว่าสภาพของคำนามนั้นๆนั่นเองเช่นพี่ติตีนั้นเป็นคนทำไมลูกสวยหรืออ้วนสวยนั่นเองเนาะนักกีฬาทำไมเอ่ยว่องไวคำว่าว่องไวคำว่าสวยคำว่าดีเป็นคำกริยานะคะ ต่อไปเลยเป็นคำกริยาที่อะไรเอ่ยต้องมีหน่วยเติมเต็มหรือมีส่วนเติมเต็มเราเรียกว่ากริยาต้องเติมเต็มลูก หลายคนอาจจะรู้จักในชื่อของมันที่เรียกเก๋ๆว่าวิกะตัดถะกริยาบอกเลยเพ้อเจ้อมากนะคะลูกเนาะภาษาอังกฤษเรียกกริยาประเภทนี้ง่ายๆเรียกว่า verb to be จบแล้ว <laughs> ง่ายดีนะคะเป็นกริยาที่ต้องอาศัยส่วนเติมเต็มลูกไม่ยากเนาะเช่นพี่บอกว่าพี่ติตีเป็นนางสาวไทยนางสาวไทยใช่กรรมไหมลูกไม่ใช่นะคะนางสาวไทยเป็นการบอกเลยเอ่ยบอกหน่วยเติมเต็มนั่นเองบอกสภาพของพี่เนาะว่าพี่เป็นอะไรนั่นเองเนาะดังนั้นหลังกริยาเหล่านี้ไม่ใช่กรรมนะคะเป็นส่วนเติมเต็มเนาะเช่นคำว่าเป็นคำว่าเหมือนคำว่าใช่เนาะและกาดอกจันคำว่ามีเกิดและปรากฏ มีเกิดปรากฏเป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมาตามท้ายนะลูกเช่นฉันมีเงินเงินไม่ใช่กรรมลูกเงินเป็นส่วนเติมเต็มนั่นเองนะฮะเด็กเนาะโดยคำว่ามีเกิดปรากฏเนี่ยสามคำนี้สามารถใช้ขึ้นต้นประโยคได้โดยไม่ต้องมีประธานก็ได้นะเช่นเกิดไฟไหม้อย่างนี้เนาะประโยคที่ใช้คำว่ามีเกิดปรากฏขึ้นต้นอันนี้สำหรับเด็กที่ชอบเนาะมีเกิดปรากฏขึ้นต้นเนี่ยเราเรียกมันอีกชื่อหนึ่งว่าประโยคกริยาเนาะสามารถเอาขึ้นต้นประโยคได้แต่เรียกว่าประโยคกริยานั่นเองโอเคนะไปดูต่อเลยและอันที่4เป็นกริยาที่ใช้ในการช่วยนั่นเองเป็นคำที่ใช้ช่วยกริยาค่ะเด็ก ใช้ช่วยกริยาหลักเนาะ แล้วก็ไม่ปรากฏตามลำพังจะปรากฏร่วมกับกริยาอื่นเช่นมาริโอ สารภาพรักพี่ดิตีอันเนี้ยเป็นกริยาหลักก็คือสารภาพรักแต่ถ้าพี่บอกว่ามาริโอเนี่ยต้องการจะบอกรักพี่พรุ่งนี้อ่ะมันจะต้องมีคำอะไรมาช่วยลูกมีคำว่าจะนั่นเองเพื่อบอกถึงความเป็นอนาคตนะฮะมีการบอกอะไรเอ่ยบอก tense นั่นแหละพูดง่ายๆแต่ภาษาไทยมันไม่ต้องมีการเติม s เติม es ไงดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้คำช่วยกริยาในการช่วยนั่นเองเนาะคำว่าจะเป็นคำช่วยกริยาแล้วเป็นคำช่วยกริยากำลังเป็นคำช่วยกริยานั่นเองคำว่าถูกก็เป็นคำช่วยกริยายากไหมลูกไม่ยากจบแล้วกริยามีเท่านี้สรุปเลยมีแค่กริยาที่มีกรรมกับไม่มีกรรมยากไหมเอ่ยไม่ยากเนาะและอันต่อไปเลยนะให้เด็กเนาะเราเรียกว่าคำวิเศษนั่นเองนะให้เด็กเนาะคำวิเศษหลักของมันง่ายๆเลยคำวิเศษเป็นคำที่ใช้ในการขยายอะไรใช้ในการขยายอะไรลูกขยายกริยานั่นเอง ขยายกริยาเท่านั้นด้วยนะฮะใช้ในการขยายกริยาเท่านั้น คำวิเศษเราใช้ในการขยายกริยาเท่านั้นปัจจุบันนี้คำวิเศษเหลือเพียงแค่4ประเภทเท่านั้นนะให้เด็กเนาะไม่ยากเลยอันแรกเลยเราเรียกว่าคำวิเศษทั่วๆไปหรือคำว่าทั่วไปในทางภาษาเก๋ๆเราเรียกว่าคำวิเศษสามัญนั่นเอง คำวิเศษสามัญเป็นคำที่ใช้ในการขยายกริยาทั่วๆไปขยายกริยาอะไรก็ได้อยากจะขยายอะไรก็ได้เช่นคำว่ามากเช่นคำว่าทีเดียวเช่นคำว่าที่สุดเช่นคำว่าจริงๆพวกนี้เนี่ยเป็นคำอะไรเอ่ยวิเศษสามัญนะคะลูกขยายอะไรก็ได้นะคะไม่ต้องเฉพาะกริยานั้นๆคำว่ามากคำว่าที่สุดเนี่ยเจอบ่อยมากนั่นเองเนาะอย่างระมัดระวังนี่ขยายอะไรขยายคำว่าขับนั่นเองขับอะไรขับรถอย่างระมัดระวังเหล่านี้เป็นวิเศษสามัญขยายกริยาแต่มันจะมีคำวิเศษบางชนิดลูกที่ขยายเฉพาะกริยาเลยเราเรียกว่าคำวิเศษขยายเฉพาะนะคะลูก คำวิเศษขยายเฉพาะนะฮะเป็นคำวิเศษที่ใช้ขยายกริยาคำใดคำหนึ่งโดยเฉพาะเอาละไม่ต้องพูดอะไรมากยกตัวอย่างเลยเห็นภาพชัดเจนกว่าสีแดงจะบอกว่านี้มันแดงมากใช้ว่าแดงอะไร กอไก่แดงแจ๋แดงอือแดงอ๋อยแดงอีแดงอะไรลูกแดงปรี๊ดแม้ใช้ว่าแดงแจ๋คำว่าแจ๋เนี่ยเป็นวิเศษขยายเฉพาะขยายแค่แดงเท่านั้นขาว จัว นะฮะเหลืองอ๋อยอย่างนี้นะครับว่าอ๋อยขยายเหลืองเท่านั้นพวกนี้เนี่ยเป็นคำวิเศษขยายเฉพาะให้เด็กๆเนาะขยายแค่กริยาเหล่านี้เท่านั้นและต่อไปเลยเป็นคำวิเศษที่ทำไมเอ่ยใช้ในการถามเนี่ยเช่นคำว่าทำไมเหตุใดเพราะอะไรเราเรียกชื่อมันง่ายๆเลยเรียกว่าคำวิเศษถาม เรียกง่ายๆเลยนะคะลูกเรียกว่าคำวิเศษแสดงคำถามเนาะ ดังนั้นคำเหล่านี้เราเนี่ยใช้ในการถามนั่นเองเช่นทำไมอะไรเพราะเหตุใดดูง่ายๆเป็นคำที่นอกเหนือจากใครอะไรไหนเจอใครอะไรไหนปุ๊บเป็นสรรพนามถามที่เหลือทั้งหมดเป็นคำวิเศษนั่นเองง่ายไหมง่ายเนาะและคำต่อไปนะนักเรียนสุดท้ายแล้วเป็นคำวิเศษอะไรเอ่ย ใช่เป็นคำวิเศษบอกเวลานั่นเองนะคะหลักๆแล้วคำวิเศษก็เลยมีเท่านี้นั่นเองค่ะเด็กๆเนาะมีแค่วิเศษสามัญวิเศษขยายเฉพาะวิเศษแสดงคำถามแล้วก็วิเศษบอกเวลาบอกเวลาเช่นกลางวันค่ำๆพรุ่งนี้ตะกี้อย่างนี้เนาะเป็นคำวิเศษบอกเวลานั่นเองนะคะเอาละจบเรื่องคำวิเศษแล้วเราผ่านอะไรไปบ้างแล้วคำนามสรรพนามอะไรอีกลูกนะกริยาแล้วก็วิเศษแล้วเนาะชนิดของคำต่อไปเลยคือคำบุพบทนั่นเองไม่ยากเนาะบุพบทเนี่ยเป็นคำที่เรามักจะเอาไปนำหน้าคำนามนั่นเองเนาะโดยมีความหมายเพื่อบอกตำแหน่งบอกหน้าที่บอกความเกี่ยวข้องบอกจุดมุ่งหมายบอกความเป็นเจ้าของบอกอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่ไม่ได้ใช้ในการเชื่อมประโยคเราจะใช้ในการพูดง่ายๆคือใช้ในการเชื่อมคำเท่านั้นแหละเป็นการทำไมเอ่ยบอกตำแหน่งบอกสถานที่ต่างๆนั่นเองเนาะบอกความสัมพันธ์ระหว่างนามกับนามเนี่ยในประโยคนั้นๆนั่นเองโดยมีการบอกความสัมพันธ์อะไรบ้างแบบแรกเลยเป็นการบอกตำแหน่งลูก เป็นการบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่เช่นอะไรลูกนะกิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงเห็นไหมคะคำว่าในกิ๊กอยู่ในตู้คำว่าในเป็นคำบุพบทบอกสถานที่ชู้อยู่ใต้เตียงคำว่าใต้บุพบทบอกสถานที่แฟนเก่าอยู่นอกระเบียงนะคะเห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะคำว่าในคำว่านอกคำว่าใต้พวกนี้บุพบทบอกสถานที่คำว่าข้างอย่างเงี้ยคำว่าตรงพวกนี้ก็ทำไมเอ่ยเป็นคำบุพบทบอกสถานที่นั่นเองนะคะเด็กเนาะบอกตำแหน่งที่ตั้งนะคะ และต่อไปเลยเป็นคำบุพบทที่บอกอะไรลูกลองดูจากตัวอย่างปลาหมอตายเพราะปากเธอมีกำลังใจต่อสู้โรคร้ายเพราะคำพูดของแม่บุพบทเหล่านี้เป็นบุพบทบอกสาเหตุเก่งมากลูกไม่ได้เชื่อมประโยคเนาะเชื่อมแค่คำเห็นไหมปลาหมอตายเพราะปากมีแค่คำนามคำเดียวต่อสู้เพราะคำพูดของแม่มีแค่คำนามไม่มีกริยาดังนั้นเป็นคำบุพบททันไหมลูกทันนะต่อเลยบุพบทอันต่อไปบอกอะไรลูกพี่ดิตีตั้งใจทำงานเพื่อลูกในท้องตั้งใจเพื่อใครแสดงว่าเป็นการบอกจุดมุ่งหมายลูกบอกความมุ่งหมาย และต่อไปเลยแฟนของพี่ดิตีวงกลมของให้เด็กคำว่าของแฟนของฉันเป็นการบอกความเป็นเจ้าของนั่นเอง ต่อไปลูกพ่อกินข้าวกับแม่เรารวมพลังกันต่อสู้กับศัตรูคำว่ากับในที่นี้ถ้าเทียบเป็นภาษาอังกฤษมันคือคำว่า with นะลูกนะคำว่า with นั่นเองดังนั้นแล้วเนี่ยบุพบทในที่นี้เป็นการบอกการทำกริยาร่วมกันนั่นเอง บอกผู้ที่ทำกริยาร่วมกัน แต่ไม่ใช่คำเชื่อมนะลูกเนาะไม่ใช่คำเชื่อมเพราะว่าถ้าเทียบง่ายๆมันก็คือพ่อ eat ข้าว with แม่นะคะลูกเห็นไหมคะมันไม่ใช่คำว่า and นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นคำบุพบทนั่นเองนะคะเด็กนะและต่อไปเลยพี่ติมอบมงกุฎแก่นางสาวไทยเรากล่าวคำสรรเสริญแด่ผู้มีพระเจ้านะคำว่าแก่คำว่าแด่พวกนี้เนี่ยเป็นคำที่บอกถึงผู้รับผลประโยชน์นั่นเอง คำว่าแก่นักเรียนจดลงไปนิดนึงค่ะข้อสอบ O-NET ออกมานะคะคำว่าแก่เราใช้กับผู้อาวุโสมากให้แก่ผู้อาวุโสน้อย แต่ถ้าผู้อาวุโสน้อยให้ผู้อาวุโสมากเราใช้ว่าแด่นะคะแด่นะคะถ้าอาวุโสมากให้น้อยใช้แก่เนาะหรือกับอะไรเอ่ยความอาวุโสเท่ากันกับเพื่อนอย่างเงี้ยใช้คำว่าแก่นั่นเองเนาะแต่ถ้าเราเอาของให้ผู้ใหญ่ต้องใช้ว่าแด่นะคะและต่อไปเลยเป็นคำบุพบทที่ทำไมลูกนะ พี่ติตีกลับถึงบ้านตอนตี 3เป็นบุพบทบอกเวลานั่นเองคำว่าตอนคำว่าเมื่อนั่นเองนะฮะเป็นบุพบทบอกเวลาทันไหมเอ่ยทันเนาะและอีก2อันสุดท้ายนะฮะหมดแล้วลูกน้องจับปลาด้วยมือเปล่าคำว่าด้วยเป็นการบอกเครื่องมือที่ใช้ทำนะฮะ เครื่องมือที่ใช้ทำลูกและสุดท้ายเลยก็คืออย่ารักเห่ายิ่งกว่าผมคำว่ากว่าเป็นบุพบทบอกสิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบนั่นเอง ยากไหมเอ่ยไม่ยากเนาะหลักๆแล้วบุพบทสังเกตได้จากตัวอย่างเราจะใช้นำหน้าคำนามนั่นเองนะคะไม่ยากเลยง่ายมากๆเนาะแยกให้ออกระหว่างบุพบทกับชนิดของคำต่อไปก็คือคำเชื่อมนั่นเองเอ๊ะคำเชื่อมเป็นอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ